ปฏิบัติการ Safe-T Thailand ร่วมสร้างสังคมปลอดภัยด้วย เอ ไอ ต้านภัยโควิด สิบเก้า วิธีการดาวน์โหลดสำหรับระบบปฏิบัติการ Android วิธีที่ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือเปิดเบราว์เซอร์และใส่ลิงก์ Safe-T Application เพื่อเข้าสู่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน วิธีที่ สอง เลือกรูปภาพ คิว อาร์ Code จากโทรศัพท์ เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หลังจากดาวน์โหลดให้กดติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่อง โดยอนุญาตให้ติดตั้งโดยตรง เพื่อเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันได้ทันที ลงทะเบียน และใส่รายละเอียดข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้งานแอปพลิเคชัน ทำให้รู้ได้ทันทีที่ไหนปลอดภัยสำหรับคุณ สีเขียว บุคคลปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สีเขียวอ่อน บุคคลทำงานใกล้กลุ่มเสี่ยง ให้ระมัดระวัง สีเหลือง บุคคลกลุ่มเสี่ยงที่ควรต้องเก็บตัว ให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง สีแดง บุคคลติดเชื้อที่ต้องรักษาในสถานพยาบาล
สถานการณ์ การแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตอนนี้เขาเรียกว่า โควิด สิบเก้า หลังจากที่เราเปิดศูนย์ช่วยเหลือ ผู้ที่จะมาเก็บตัวนะครับ เราก็มีค่าใช้จ่ายมีอะไรให้หมดนะครับ เพราะว่าอยากให้ท่านที่กลับมาจากต่างจังหวัดก็ดีต่างประเทศก็ดีนะครับ ได้เข้ามากักตัวไว้ก่อนสิบสี่วัน เอาวันนี้เราก็มีอยู่ หกเจ็ด คนนะครับ วันนี้เราก็ส่งเข้าไปยัง ศูนย์แล้วครับ ศูนย์ที่พักนะครับ ที่พักพิงอย่างดีแหละครับสบายมีข้าวปลาอาหารทานสามมื้อนะครับอร่อยอร่อย แล้วก็มีของว่างของอะไรนะครับเราก็ไปเยี่ยมเยียนกัน ทุกวันวันละสองสามครั้งนะครับ ดังนั้นท่านที่มีญาติหรืออะไรก็ดีนะครับกลับมาจากกรุงเทพหรือกลับมาจากไหนต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาถึงแล้วก็ขอให้ กักตัวเองไว้ก่อนนะครับที่บ้านก็ได้ครับ แต่ถ้าใครแจ้งความจำนงมาที่ศูนย์ของเรานะครับ เราก็จะมีเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ สละที่จะเก็บตัวเองนะครับ คือจะกักกันตัวเองนะครับปลอดจาก โควิด สิบเก้า เนี่ยเราต้องหยุด ยับยั้งการแพร่ระบาด ตอนนี้เรารับสมัคร อาสาสมัคร ต่อต้านโควิดอยู่นะ <laughs> สำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะได้นำเอาเสื้อ เอาเสื้อนี่แหละครับเห็นไหมฮะเนี่ย ของ โควิดเนี่ย Save T Thailand โหลดกันหรือยังครับแอป แอปพลิเคชันนี่รับรองว่าท่านโหลดเข้าไปแล้วรับรองว่าท่านเห็นหมด ใช้ได้เฉพาะ Android นะตอนนี้ iPhone ยังใช้ไม่ได้ครับ มีคนโทรมาถามหลายคนก็บอกเป็นโทรศัพท์อะไร iPhone iPhone ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้พวก Samsung พวกอะไรเนี่ยใช้ได้ โหลดเข้าได้นะครับ หรือว่าเอ๊ะจะโหลดเข้ายังไง มันจะไปตรงไหนไม่ยากครับกิ้งก้างมาได้เลยนี่ครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง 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 สาม สองนี่เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ คิว อาร์ Code ทั้ง มีคลิปแนะนำการโหลดการอะไรด้วยนะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลท่านก็ได้เร่งปรับปรุงเนื้อหาของแอปตัวนี้นะครับให้มัน รวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ ก็คือทันสมัยนะครับ ประเทศไทยนะครับ ทั้งประเทศนะครับแพร่เราได้ใช้ก่อนนะ ต้องรีบใช้นะครับ รีบใช้เลยครับ นี่บัญชีหนังสือนี้ครับผมก็ทำแจกอยู่ จะมีการแนะนำหมดนะครับ มี คิว อาร์ Code แล้วมีการแนะนำดาวน์โหลดลงไปยังไงยังไงยังไงนะครับ แล้วก็มีคลิปให้ไปดูเขาจะแนะนำ ท่านโหลดนะครับ โหลดแล้วเนี่ยโปรแกรมตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในเครื่องของท่านแล้วติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปไหนเขาก็จะส่งสัญญาณ ง่ายๆเลยครับ ส่งสัญญาณให้สีเหลืองสีส้มสีแดงอะไรเนี่ยตรงไหนมีตรงไหนไม่มีปลอดภัยจากโควิดนะครับ ศูนย์ช่วยเหลือผู้กักกันนะครับผู้เก็บตัว ตอนนี้เราก็ส่งเข้าไปพัก ตัวแล้วอย่างสบายนะครับวันนี้มีทั้งสองพ่อลูกแล้วก็มี พี่ๆจาก มาจาก พัทยานะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาอีก ก็โทรมาแล้วนะครับก็บอกว่าเขาก็ดูข่าวเนาะมีข่าวสารจาก Facebook มั่งจาก YouTube นี่บอกว่าที่จังหวัดแพร่นี่มีศูนย์ นะครับศูนย์ช่วยเหลือ ผู้ที่จะ กักตัวเองเนี่ยครับอ่ะท่านที่กักอยู่กับบ้านก็แจ้งเรานะครับ แล้วก็รับสมัครอาสาสมัครครับอาสาสมัครมีหน้าที่อะไรอาสาสมัครของเราก็มีหน้าที่ที่จะส่งข่าวสารไปสอดส่องดูแลนะครับติดตามว่าเอที่ไหนบ้างที่เขา จะกักตัวหรือว่าที่ไหนมีกลุ่มเสี่ยงมีอะไรนี่นะรายงานเข้ามานะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาเราก็ไป กับทีมงานด้วยกันนะครับ เราก็จะมีเสื้อแบบเนี้ยใส่นะ แล้วก็ไปเยี่ยมเยียน ถึงบ้านนะครับถึงบ้านแล้วก็มีของมีอะไรไปมอบไปแจกกันนะทีนี้ใครที่ว่างก็มาครับทีนี้ต้องการคนขับรถด้วยคนขับรถตู้นะครับ หนึ่งคนอ่าอันนี้มีเบี้ยเลี้ยงครับเบี้ยเลี้ยงวันละสามร้อยนะเฉพาะคนขับรถนะครับนอกนั้นก็เป็นอาสาสมัคร ถ้ามาอยู่ศูนย์ก็มีเบี้ยเลี้ยงด้วยนะครับแต่คงไม่ถึงสามร้อยเนาะมาช่วยกันอาสาสมัครนะครับ อ่ะวันนี้เรา จะไปดูเรื่องของอุบัติเหตุนะครับวันนี้มีอุบัติเหตุสองรายนะที่ร้องกวางโอ้อันนี้เสียชีวิตไปสองรายแล้วก็ที่อะไรเนี่ยในเมืองนี่ก็มีนี่กลางสี่สี่แยกเลยโอ้ ชนกันนี่ กระเด็นกระดอนนะครับ ไปที่ร้องกวางนะครับ เมื่อวันนี้แหละครับวันที่ยี่สิบห้านี่ร้อยตำรวจเอกปิยพงศ์กันชนะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอร้องกวางได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นถนนสายร้องกวางงาวหลักกิโลเมตรที่สิบถึงสิบเอ็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่ยางร้องอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะโอ้วันนี้ท่านผู้กำกับไปด้วยนะสวโรจน์อินทนะผู้กำกับ รองนี่ไปเลยนะครับบุกถึงที่เลยเนี่ยยืนอยู่หน้ารถเนี่ยนะผู้กำกับนะครับ อ่ะในที่เกิดเหตุนะครับมันเป็นถนนสองเลนเนาะต้องต้องต้องบอกว่าขาขึ้นเนาะไม่ใช่ขาล่องเนาะถ้าล่องนี่ไปทางใต้นะขาขึ้นก็คือไปทางงาวนะครับพบรถยนต์โตโยต้าทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์เจ็ดแปดศูนย์แพร่จอด อยู่ อีกเลนหนึ่งนะครับโอ้โหหน้านี่เละหมดนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับด้านหน้าพังยับเยินล้อสองล้อนี่หลุดเลยนะ เออห่างจากหัวรถก็ประมาณสองเมตรมีศพ ต่อมาทราบชื่อคือนางจือแสนโสงอายุสี่สิบสองปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหมู่ที่เก้าตำบลสันทะอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านอ่าแล้วก็ห่างไปอีกประมาณสักห้าเมตรนี่ก็พบศพ อันนี้เขาบอกว่าไม่ได้พกบัตรก็เลยไม่ทราบชื่อเอ่อชื่อเล่นแอะนะครับเนี่ยเป็นชาวเขาเนาะ เนื่องจากไม่ได้พกบัตรประจำตัวด้วยถามใครก็ไม่มีใครรู้จักเออมาด้วยกันไม่รู้จักกันเนาะ นอกจากนั้นพบผู้ชายอีกสองคน นะครับอันนี้ไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บมีคนขับคนนึงแล้วก็นั่งมาข้างหน้าคนแล้วก็ผู้หญิงอีกสองคนถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับก่อนที่จะไปถึงนี่ผมจะไปถึงนี่ก็ กู้ภัยสองลมใจนะครับแล้วก็พานพิทักษ์ร้องกวางไปช่วยกันก็นำส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บอีกสองคนนะครับแล้วก็ไม่เจ็บในอีกสองคนนี้เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายนี่ก็คือคนขับคนหนึ่งคนขับก็คือนายเอกราชอันนี้อายุยี่สิบสองปีและนั่งข้างมากับคนขับก็เป็นชายอีกคนอายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับเป็นชาวเขาทั้งสองเลยครับไม่พกบัตรไอ้คนนี้นะคนนี้ไม่พกบัตรครับแล้วก็คนบาดเจ็บก็เป็นผู้หญิง คือเขาเอามาจาก ขุนสถานนะครับ เขาจ้างจ้างคนที่เนี่ยก็นั่งด้านหลังรถเพราะรถรถมันตอนเดียวเนาะไม่มีแคปนะ ก็เอาอุปกรณ์อะไรมาจะไปเก็บกะหล่ำปลีนะกะหล่ำปลีใส่ถุงอะบรรจุถุงแล้วก็ใส่รถ มาถึงที่เกิดเหตุเขาบอกว่าคนขับ น้องเสื้อสีส้มนี่ก็บอกว่า ยอมรับว่าหลับใน วูบ วูบก็ไปเลยแหละครับชนราวเหล็กนี่ล้อหลุดเลยนะสองข้างก็กระเด็นกระดอนคนที่ข้างในสี่คนเนี่ย กระเด็นออกจากนอกรถเลยครับตกลงมาก็เสียชีวิตสองคนอย่างที่เห็นนี่แหละครับอ่าอีกสองคนก็บาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลไปอ่าหลังจากสอบสวนอะไรแล้วก็ต้องควบคุมตัวคนขับไว้ก่อนนะเนาะอ่าอีกรายนี่ในเมืองนี่เองครับในเมืองนี่ร้อยตำรวจเอกเสกสรรปัญญายืนพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีจักรยานยนต์ชนกันโอ้ยนี่ประตูตรงสี่แยกนะครับตรงสี่แยกไฟแดงไฟแดง เอ่อ ก็ไปนะครับไปตรวจสอบไปเดี๋ยวก็โหเห็นนะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับสองคัน สองคน นอนกันอยู่นี่แหละครับคันหนึ่งก็ขับรถสกูปปี้สีชมพูหวานแจ๋วนะครับ ก็มีนายปัญจพลปัญจพลนะครับ สายเสมาอันนี้อายุยี่สิบหกปีอันนี้อยู่บ่อทองกบินบุรีโน่นนะครับอีกคันก็เป็น Honda Wave สีแดงทะเบียนกไก่ยอยักษ์สบฤษีสามสองสองอุตรดิตถ์ล้มอยู่ก็มีนายประสิทธิ์ชัยมงคลอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับอันนี้ก็อยู่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ สอบสวนเบื้องต้นก็ต่างคนก็ต่างบอกว่าฝ่าฝ่าไฟแดง ไม่รู้ใครฝ่าไฟแดงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจก็ต้องจะไปสืบสวนสอบสวนไป หา อะไรกล้องเขาเรียกกล้องวงจรปิดนะเนาะเออเอากล้องวงจรปิดเอาอะไรมาดูแล้วก็ จะรู้นะว่าใคร เอา มีความผิดในเรื่องของไม่เคารพกฎจราจรนี่ โอ้โห นี่ สาหัสทั้งคู่ครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ